เจริญสุขเจริญธรรมนะ นำมาชมความน่ารักของท่านประธานจ๋อกันคุณโย กดถูกใจกดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะ สาธุ
ข้าวหอมก่อไฟเลยเอาข้าวโพดไปย่างไฟเลยจ๋อไม่กินหรอกนะ
นอนกอดไว้ก่อน
นอนกอดไว้ก่อน ให้มีแรงสักหน่อยก่อนว่าจะกินมากัน
ไม่ถ่ายรูป ได้ยิ้มหน่อย
เดี๋ยววันนี้วันที่หกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ อนามัยมันหยุดไง ไปเอายาเออไม่เป็นไร
เอาพลิกข้างสักทีจ๋อเอ้ยพลิกข้างสักทีเร็ว จ๋อคันตรงไหนพลิกมาเออเอา
ของป้าเอง
เอาเลยเอา
หนามเต็มตัวเลย
ปลายามาแล้วมั้ง
มันใส่มันเอาไว้แต่หน้ารถมันร้อนที่ เลยไปไปแบบนี้ก็ ก็ร้อยเดียว ร้อยสี่ เครียดแล้วข้าวหอมเครียดแล้ว
เอาข้าวหอมนี่หรอกมั้งหุงมาที่นี่
เออเออเจ็บเจ็บจะ
หุงไปมันจะจะเป็นข้าวบูดเหรอ
เต็มเลยจ๋อหนามนี่เต็มตัวนี่
อ้าวพลิกแล้วพลิกแล้วเอาท้องสักที
เพื่อไปแกล้งน้อง
มือก็ยังไม่ปล่อยข้าวโพด
ของของโปรดเนาะ
อืม
แค่เดียว
แก้มนุ่มนะวะจ๋อ กินก่อน โอ้หนามเต็มขา
มอง
หางยาวเฟ้ย มันใหญ่จริง
นั่งกินให้มันดีๆไม่ได้เหรออืม
อร่อยแล้วเว้ยเริ่มอร่อยแล้ว
ยกขึ้นเลย
เนี่ย
ปัดด้วย
แน่นอนนะ
ของแท้
ฉลาดยิ่งกว่าคนอีกเลย ยอมแพ้เลย
โอเค
บัตรแล้ว
สิบห้ากิโล
เคี้ยวเสียงดัง
มา แล้วจะมาก่อน
ขออนุญาตเลยแก้เก็บ
เคี้ยวเบาๆ นี่นี่
ไปก็ลืม ไปถึงเงินเลยแค่หลาน
ร้านร้านนั้นที่แกมี
แล้วตอนเย็น
เดี๋ยวพี่ซื้อมาเดี๋ยวขับมา
จะไปซักผ้า
ตามบอยพาไปดูไอ้ฮงซุย ฮงซุยจีน
ประชาจีน
อืม
หลายคน
หลายคนเลย
เดี๋ยวบอลพาไปดูประชาจีนตรงไหน
ตรงไหน
ฝั่งฝั่งนู้น
ที่มี
หรือว่าหลังบ้าน
ที่มีสองฝั่งนะข้างหลัง
หลังบอล หลังบ้าน
เนี่ยกระดานเนี่ยเราก็คือหลายแห่ง เอาไปพ่วงกันเลย
หนูว่าช้าฝั่งนู้นสวยกว่า
มดป่า
อืม
ไปช้าฝั่ง ที่อะไรโรงแรม
มีแต่ของซุยจีน เต็ม
จีน
สองพัน
ที่เคยเห็นร่างกายว่า
แล้วอากาศดีว่ะ อย่ามุดเลยนะจ๋อ
นี่สวนฟ้าใหญ่กว่า สวนฟ้าเหมือนภูเขาเล็กเลย ประมาณสองไร่ มีสนามลูกใหญ่ใหญ่กว่านี้อยู่
นี่อันนี้มันวักมานี่เลย จ๋อมานี่
มาเร็ว
จ๋อ อันนี้มานี่เร็ว
ของโปรด
อ่ะ
โอ้โหเหงื่อออกจมูกเลยเว้ย
มานี่เร็ว
ถามลากดินแล้วนะ
เอาเครื่องออก นี่ออก
ขึ้นไป
นี่นี่ แต่เธอดูหน้าหน่อยใคร แค่นั้นแหละ นู่นข้าวโพดนะ
โอ้ยให้นอนให้เกาแต่เมื่อกี้ละ ไม่มีใครเกาให้ นับตรงหมามาพอดี
เอาลูกหมูผัดเลย
ใช่ใช่นี่ก็มีเยอะ
มันจะไม่กินหรอกหัวข้าวเนี่ยมันนอนแล้ว
ทำมันเลี้ยงนะเบาๆนะ
เบา
นั่งดูดี
เกิดมาเพิ่งมีจอ
รูดจะรูด
มึงไม่คิดจะหวงมึงมั่งอย่างเงี้ย
แกะนะ
อิ่มอิ่มอะไรนู้นแล้ว หน้า
โอ้ ลุกขึ้นมีดแล้วนะ
เอ้ยพ่อแล้วหลวงพ่อเอาไหมเนี่ยไอ้ ไอ้ตูกองอ่ะ
เรียบร้อย
เอาไหมผมจะสั่งให้
เจ้าเพิ่งหยุดกินอ่ะ
ก็จะกลับแล้ว
กับผมก็มี เออพ่อไปแบ่งเอาก็ได้
ไม่มีที่อัดแค่มา
เอา
ยาก็หมด
เอาที่อัดผมก็อัดก็ได้
ยาก็หมดดูแล้วก็จะกลับแล้ว
โอ้ยไปเอาที่อัดไปเอาบุหรี่ผมก็ได้ไป
อืม
แต่ผม
เสียง
สมองบอก
โอ้เพราะ
ตัวเลย
ไปไม่ได้เลยผมเคยลองแล้วแหละ
ๆเรียนมีไอ้สายสี่อัน
บาย
กินก่อน
ไหนน้ำข้าวหอมไม่เห็นได้
กินเออกินก่อน อืม
ให้เก้าไข่
เป็นยังไง
อืมมันชอบให้ลูกไข่ กินจอบอก
สุดเลยไงเขียวเขียว
อืม อืมเป็นไง โบกไง อี อี
เออเราเอาไปเอาเอามันไปทำหมันจะได้ไหม
ไม่ต้องทำมันแล้วมันก็อยู่ตัวเดียวอยู่แล้ว
หลับแล้ว
เกาให้ก็หลับนี่ อะไรก็ไม่ฉันเลยเว้ยจ๋อ
มันแก่แล้วนะหิวม็อกม็อก
กินก่อน กินก่อนมา กินก่อน กินให้อิ่ม
อดนอนมาจากไหนวะ จ๋อ
เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะ
เมื่อคืนเล่นหนักไปหน่อย
อืม ไปรีสอร์ทมาเนี่ย เนี่ยคันละคันละ
กิน
ไปกินสักทีดิ ยังไง
เอาอู้ทายากเว้ย ชูตีนอ่ะ
ดีมันนุ่มที่นี้
นี่ตี
แต่เราก็อยู่อย่างเงี้ยเอาท่าเนี้ย
เอา
อืมดูดี
โอเคที่ที่ อืม
กิน
นี่นั่งกินแล้วทีนี้ เอาเข้าต่อ
เกาเดี๋ยวไม่กิน แข็งอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มันไม่คิดเลยไม่มีฟันอ่ะ
นั่งกินดีๆเออแค่นั้นแหละ
อย่างเงี้ยหวานเจี๊ยบเลย
อืมเอียงเลย อืม เอียงเลย เริ่มมีเสียงแล้วเลย อืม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  อืม อืม
ติดฟันแล้วจ๋อ
เราบอกว่าระดับนี้ไม่มีติด